อ่ะเริ่ม ใช่เวลาโทรไหม งัดฟรีครับรอบนี้ ว่าไงคิด
จริง
ว่าไง
เป็นไงบ้างพี่
งัดร้านอยู่เมื่อกี้งัดร้านอยู่เออได้มาสองร้านละ
เอ้ยพอดีพอดีไม่ใช่อะไรหรอกคือว่านึกว่ามานัดที่เดิม
อ่าก็กลับไปรวมที่เดิมก็ได้
ผมกำลังจะออก กำลังจะออกไปจกกับพี่จูเนี่ยเอ้ยกับเอ้ยกับไอพี่ต้มเนี่ย
อ่า โอเคโอเคงั้นพี่หาร้านก่อน
โอเค
เดี๋ยวก่อนต้องเอาของไปเก็บไอ้เหี้ยไม่ได้งัดเลยไม่ได้ งัดเลยเดี๋ยวเกมขึ้นมาเกมยาวหลายอย่าง จอดตรงนี้เลยแล้วกัน พร้อม ใครเกมวะน่ะ เควิน ดึงตำรวจไปเยอะๆน้องพี่จะได้งัดสบายๆอีกร้านหนึ่งอ่ะ สวย ชิวๆอย่างนี้
อะไรพี่คิง
3 ล้านละ3 ล้านละ ชิวๆเลยอ่ะผ่านไป3 ล้านละ
อ่าได้ได้ได้
สวยสวยสวย